นี่
ตอนที่เสด็จแม่ของพระองค์เนี่ยคลอดพระองค์ออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครพบองค์หญิงนัตยากับเพชรนินอีกเลย อาจจะเป็นไม่ได้ว่าพ่อเดียวกันแต่แม่อะไรวะแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
จริงเหรอพี่
มึงเข้าใจตัวที่มึงพูดไปน่ะ
เข้าใจ
แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
เข้าใจแล้วพี่
อาจจะเป็นไปได้
มันก็เป็นไปได้
เพราะคนที่ชื่อเพชรนินเนี่ยมีอยู่จริงไหมเจ้าค่ะอยู่ในเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงกัน
แม่นาตยา
แม่เดียวกัน
เดี๋ยวก่อน
แม่เดียวกันแต่คนละพ่อไอ้นี่ชื่ออะไร
ชื่อสุริยัน
สุริยัน
สุริยนต์
สุริยนต์สุริยัน สุริยนต์ยำสนธยา
หมูนกกาก็บินมาสู่รัง ร้องให้โดนตีซะงั้นน่ะ ไม่เอาไม่เกี่ยวกับเพลง
ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น คนนี้สุริยนต์ก็ เราสองคนก็เป็นพี่น้องกันนะสิ
เป็นพี่น้องกัน
นี่เป็นความจริงเหรอเนี่ย
จริงเหรอพี่พร้าว
เจ้าค่ะ
คือคนละพ่อแต่แม่เดียวกัน
เออ
สุริยนต์
ถ้างั้นฉันก็เป็นน้องแกสิ
เออพอจริงขอกอดก่อนนะ
เขาน้องพี่
จริงไหมเนี่ย โอ้โห ขอกอดที
โอ
โอ้โห ดี้ใจอ่ะโอ้โห
ยพี่น้องสุดได้กับเราจริงๆเลย ไอ้นี่มันตัวโดนส้นตีนไงเนี่ย มึงขำอะไรวะ
เฮ้ย
เด็กเด็ก
เดี๋ยวแม่เขาเตะมึงหรอก เด็กขำก็ผิด โหดีใจอ่ะ นี่บังเอิญมาเจอพี่ในคุก มันเป็นที่ที่ไม่น่าเจอเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
จำเถอะนะ ไม่ว่าจะที่ไหน แต่ถ้าหากว่าเราเป็นพี่น้องกันเราได้มาเจอกันก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วสุริยนต์
เออฉันดีใจอ่ะ ไม่เคยมีพี่กับเขา ขอกอดทีได้ไหม
ก็ อีกครั้งหนึ่ง
ให้หายคิดถึงไปเลย โอ้โห มีพี่กับเขาด้วย แม่ดีจริงเลย เอาเฮ้ย ไปหลบข้างฉากทำไมวะ
เวลาห้าวิ
ทำไม
จุกมากเลยต้องเป็นๆเลย
เด็ก เด็กชอบมากเลยเห็นไหมเนี่ย
พ่อแม่จะรู้ไหมกว่าจะได้ตังค์กลับบ้านเนี่ย
จะทำยังไงดีสุริยนต์
โดนทั้งตีนโดนทั้งมือ
เฮ้ย นี่ พี่
พี่ยังมีเรื่องที่ค้างคาใจอยู่ พี่คิดว่ามีแม่นาตยาคนเดียวเท่านั้น ที่จะอธิบายทุกอย่างให้พี่เข้าใจได้ แต่ตอนนี้เนี่ยพี่อยากจะเจอแม่นาตยาเราจะไปเจอแม่ได้ยังไง
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราเป็นพี่น้องจริงหรือเปล่า ถ้าอยากเจอแม่จะพาไปหาแม่ได้ แต่เราต้องออกจากคุกให้ได้ก่อน ติดคุกอยู่จะไปยังไงอ่ะ
พี่เราต้องช่วยกันหาวิธีแล้วล่ะ
แล้วมันนั่งคุมตลอดเวลาเลยเนี่ย
แต่ดูแล้วผู้คุมคนนี้เนี่ยยังไงมันก็สติเนี่ยขาดขาดหายหาย
เอาไงดีอ่ะ แล้วนี่เหมือนจะปัญญาอ่อนด้วยนะ
ดีนะเนี่ยกูไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินเครื่องมันใจหายเลย
ฉันว่านะ ถ้าอยากจะออกจากคุกใช่ไหมหาวิธีทำให้ผู้คุมมาสนใจเรา ให้มันมาอยู่ในคุกมาเล่นมาเต้นมาลำอะไรกับเราก็ได้ทำอะไรก็ได้ร้องเพลงไงสนุกสนุก
ร้องเพลงจะใช้ได้เหรอ
ร้องเพลงไวๆให้มันถ้าเกิดมันชอบนะมาเต้นกับเราในคุก หาทางกระทืบมันเลยแล้วก็หนีไป มันอยู่คนเดียวเอง
ได้ได้ ได้ได้เพลงเร็วๆเลยนะ
เพลงไวๆร้องได้ไหม
ไวๆ
สนุกสนุกพวกสามชาติประมาณเนี้ย
ได้ได้ได้เออนึกออกแล้ว
นี่นี่มึงเป็นแดนเซอร์นะยุ่ง
เพลงไวๆเลยเหรอ เพลงไวๆ
มะพร้าวใช่ไหมเต้นได้ไหม
มะพร้าว มะพร้าว
ให้กูเป็นแดนเซอร์ใช่ปะ
มะพร้าวน้ำหอมด้วย
เออแหมต้องมีน้ำหอมด้วยเดี๋ยวให้พี่เขาร้องแล้วเราสองคนเต้น
เออ
เดี๋ยวเป็นจังหวะให้นะเออ
เออ
อ่านับหนึ่งถึงสามขึ้นเลย
ลองลอง
เพลงไวๆนะเพลงสนุกสนุกนะหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนเพลงยังไม่ขึ้นเลยมึงนี่ใจร้อนหนึ่งสองสาม
เกิดเป็นคนจนต้องทนหัวใจอย่างนี้รักความดีก็มีอัน
มีผัดแป้ง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึก
เดี๋ยวหยุดก่อน
ไม่ฝัน
หยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนอ่า
ว่า ทำไมอ่ะ
อ่าแล้วให้เต้นตอนไหนอ่ะ
ไอ้เนี่ยจบเพลงไปแล้วมึงยังไม่เต้นเลย
ผมยังเต้นได้เลยนะพี่มะพร้าว
มึงบ้าไปเดี๋ยวเพลงช้า
มันไม่เร็วเหรอ
โอ้โหเร็วเราจะเต้นจะเต้นน่ะ
เพลง ไม่เอาสิพี่มันเพลงไวที่ไหนเล่า
เออ
พี่นึกไม่ออกแล้ว สุริยนต์
เอา ไอ้ยุ่งร้องได้ไหม
กูเยอะ
เออมึงจัดการที่เพลงสามชาติสามชาติ
วันนี้จะไปเที่ยวเหนือกันนะ
เออ
จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
ครูครับ
เพื่อนเพื่อนๆต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน
ชอบไหมครับ
เลิกก่อน
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไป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 พ่อของติดดอยเหรอ
อุ้ย
มันไม่ชอบอ่ะ แล้วเพื่อนมึงอะท่าเต้นบาดใจมากเลยเพื่อนมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ชอบ เต้นไงโชว์ดิ นี่ท่าอะไร
เดี๋ยวก่อน
จุกไม่ได้ไม่ชอบอ่ะ
ท่าละลานมาก
ไม่สนุกกับพวกมึงหรอกไม่เอาไม่เล่น
ไม่ได้ผลเลยสุริยนต์เพลงอะไรดี
บอกไม่ชอบไม่ชอบ
แนวสตริงก็ไม่ชอบ
แนวลูกทุ่งก็ไม่ชอบ
ไอ้นี่ออกนี่นี่โบราณโบราณเลย พวกพวกไทยเดิมแล้วพวกนี่นี่นี่เพลงนี้เพลงนี้
อนุรักษ์สิ่งโบราณซะหน่อย
เออหน้ามันโบราณอยู่แล้ว นี่แหมกูเกลียดท่ามันมาก
มันเป็นขี้เกียจ
เอาละนะสุมปะไบเซ โอละเฮโอละชานานๆได้มาที สอนรามคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกันแม่พ่อสุมปะไบเซโอละเฮโอละชาสุมปะไบเซโอละเฮโอละชานานๆได้มาทีนานๆได้มาทีสอนรามคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่
เต้นท่าเต้นนี้ไม่น่าอยู่รอดไม่ได้
เอ้ย
เฮ้ยน้อง
เดี๋ยวก่อน
เต้นท่า
พี่ฟังลำตัดเป็นด้วยเหรอ
โอ้ยพี่ชอบมากเลยลำตัดเนี่ย
โอ้ชอบเว้ย นี่ ถ้าแกชอบนะแกเล่นเป็นร้องเป็นไหม
เป็นดิ
งั้นเข้ามาเล่นในคุก เปิดมาเนี่ยมาช่วยกันร้องเลย
ลิเกปัญญาอ่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
กูไม่เล่นด้วยคนหรอก แต่พอกูเปิดประตูคุกเดี๋ยวมึงก็หนีกูกันแล้ว
เอ้า อ๋อหนียังไง
ไม่หนีเรื่องนี้ไม่หนีเรื่องนี้ชอบอยู่ในคุก
กุญแจอยู่ที่แกน่ะจะหนียังไงอ่ะ
หนีจริงเปล่า
ไม่หนี
ไม่หนีนะ
เออ
เดี๋ยวเล่นด้วยเล่นด้วย
ร้องเป็นเหรอ
เป็นเด้
เออ
แม่พี่ในตายคาเวทีลำตัดเลย
โอ้โห ร้องมาตัดหามลงหามค่ำ
ไฟดูดตาย
มึงนี่มะพร้าวช็อตบ่อยเนาะมึง
เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อนนะ
อ่ะร้องเป็นเลือกขึ้นเลย เดี๋ยวผมตามทีหลัง
ไป ขึ้นไป
สายันสัญญา ยอดรักไม่มาเขาจึงได้กล้าประชัน
เป็นไร
พุ่มพวงดวงไม่ดี มาตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
เออ เตพอสายันสัญญายอดรักไม่มาจะในกล้าประชัน เกลียดท่าลำมึงจัง สายันสัญญายอดรักไม่มาจะในกล้าประชัน
เออพุ่มพวงดวงไม่ดี เอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีประกาศเป็นที่เผาที่สุพรรณ
ตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ พูดถึงเรื่องลำตัด
รับได้รับรับรับเออ เอามึงกลับไปเล่นบ้านไป โอ้โห
ถ้าลำพี่ ผมเคยหัดมาหลายปี
ไม่ต้อง
ไปเล่นที่โน่นเล่นที่นี่ไปเล่นตรงนี้ตรงนั้น
ครับผม เดี๋ยวร่อนได้ดู
จนชื่อเสียงโด่งดังเขาเลยจ้างไปเป็นดารา ฉันได้รางวัลออสการ์ได้เงินมาตั้งหลายล้าน
เนี่ย ไอ้เพื่อนผมตอบบ้างโอ้โห
พูดถึงเรื่องลำตัดกูนี้ถนัดตั้งแต่ในท้อง
ครับผม
กูเล่นลำกูช่ำชอง หวังเตะยังไปลองกูหลายชั้น
อย่างนั้น
เอาขึ้นสองแคมแรมสอง
เอ้ย
เฮ้ยน่าเกลียด
เอาละ หยาบคายแล้ว
อะไรเกีย
เฮ้ยมึงมึงมันอะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยวลิเกมาเล่นต่อเราร้องอะไรหยาบคายเนี่ย
หยาบคายอะไรอ่ะ
มึงขึ้นสองเคมหรือมึงอะ
เขามีแต่ขึ้นสองแรม
เออสองเลม
ก็ขึ้นสองแคม
เนี่ย
เนี่ยเอาแกะ
อะไรของมึงเนี่ย
มันมีที่ไหนแล้ว
เอ้ามึงไม่เคยเห็นคนโบราณโบราณเหรอ ไอ้หนูไอ้หนูลงเรือดีๆลูกระวังเหยียบแคมเรือ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเออ
อ๋อแคมเรือ
หมายถึงเรือ
เออ เอาขึ้นสองแคมแรมสองค่ำ
อ่ะ ไปอีกแล้ว
กูนี้ยังจำติดตา
ครับผม
พ่อกูเครื่องแม่กระโดดแก้ผ้า เอานิ้วแยงตากูซะงั้น
เอ้ย
มึงร้องให้งงอีกแล้ว อะไรวะ เมื่อกี้มึงร้องว่าอะไรนะ พ่อเคืองแม่กระโดดแก้ผ้า และอันนิ้วแยงตามึง เขาทะเลาะกันอยู่แล้วมึงอยู่ที่ไหนตอนนั้น ท้องแม่
อยู่ในท้องแม่
มึงอยู่ในท้องแม่
เออ
แล้วพ่อมึงเขานิ้วแยงตามึงไงวะ
พ่อเคืองแม่กระโดดแก้ผ้า
แก้ผ้าด้วย
เอานิ้วแยงตา แต่อยู่ในท้องเนี่ยเออ
เฮ้ย ไอคนนี้ถามอะไรหน่อย ทำไม ไอ้นิ้วที่พ่อใช้แยงตามึงอะมีมีเล็บไหม
ไม่มีว่ะ
เขาจะเป็นเล็บขบแล้วตัดทิ้งไปแล้ว
เอามึงต่อเลย
ผ่านไป
โอ้ชีวิตหนอชีวิตใครลิขิตพวกเขามีเรื่องราวผมต้องเล่าเป็นเรื่องราวข้างบ้าน
เออ ทำไมเข้าบ้านเป็นไง วันนี้เรียกวัดดอนไร่
ตลาดสามชุกอยู่ที่ไหน
เรียกวัดดอนไร่ไง
ฉันอยากจะไปสามชุกไปเที่ยวกินให้สนุกตลาดสามชุกสุพรรณ
เออ แค่เนี้ยมึงมาแค่นี้จริงอะ
เออ
สุพรรณ
ทั้งหนังไทยหนังฝรั่งอีกกระทั่งหนังจีน
เออ
เรื่องจอมยุทธมีดบินสู้กันแผ่นดินสถาน
ล้ำด้วยครับ
เอ้ย น้องช่วยเป็นลูกคอให้หน่อยดิ
อ๋อ
เสียงแห้ง
เสียงเริ่มไม่ดีแล้วครับ
ขนาดหวังอยู่มูดลี ตลอดทั้งชีโชเชียง
อะไรมึงเฮ้ย
ประกบคู่กับเดวิดเจียง เอ้ยกูว่าต่ำลงหน่อยดีกว่าวะ
ไปสามชุกไม่ชวนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ซื้อลูกชิ้นยักษ์มากินเนี่ย
มันกินสองวันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
กูเกลียดคิ้วมึงจังเลย
ลง ขอ ขอต่ำหน่อย
นะ
ขอต่ำหน่อยมันสูงไป
เออ
ผมเองก็เสี่ยงมาเหมือนกา
โอ้ทำมากไปแล้ว
โอ้ย
พี่
ฮะ
มึงจะซ่อมกางเกงใน
เอาเสียงกลางดีกว่าพี่เสียงกลาง
อ่ะ
เสียงธรรมดา
ขนาดหวีอันอันยังหลง ฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้เคยควงแขนเดินโชว์
ผมชอบจริง
ลำสวยด้วย
ต้องยกนิ้วโป้ให้ฉัน
ขอท่าเยอะๆ ขอท่าเยอะ
พูดกันแต่เราเราเอยคืนนั้นผมเมาเต็มที่
ครับ
ได้ได้กับหมาไปสามที
โอ้โห
ผมนึกว่าหวีอันอัน
บ้าแล้ว
ๆเปพอสายันสัญญายอดรักไม่มาจะได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาจะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีไอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นผีเผาที่สุพรรณสายันสัญญายอดรักไม่มาจะได้กล้าประชัน
ไปแล้วครับ
สายันสัญญายอดรักไม่มาจะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีไอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นผีเผาที่สุพรรณมาลงจังหวะดีพี่
จะบ้าเหรอน้องรถเพื่อนไปไหนเนี่ย
อ้าวสงสัยเพื่อนหนีไปแล้ว
มันแหกคุกแล้วพี่ เพื่อนมึงแหกคุกหนีไปแล้ว
มันแหกคุกไปแล้ว
ไอ้พวกนี้ไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักโทษเร็ว เอางี้
เอาไง
งั้นมึงสองคนวิ่งไปตามมันกลับมาติดคุกก็
เอาแล้วพี่อ่ะ
เดี๋ยวกูอยู่เฝ้าคุกไง
อ้าวเอางั้นพี่รออยู่นี่นะเดี๋ยวมา
เออ
รถทะเบียนบชนะครับตองสองและก็หกมาสด้าสีขาวครับ ช่วยขยับรถด้วยนะครับ เจ้าของรถมาสด้าพิกอัพ